โอ้ยอะไรนะฉันจะเอาฉันบอก
อันนี้ได้มีโอกาสมา
ฉันไม่รู้ฉัน
ในฟาร์มครับ
ฉันไม่มีบัญชีนะเดี๋ยว
ที่กำลังรีดนมวัวอยู่ครับ อันนี้เป็น วัวที่กำลังให้ ให้นมนะครับ อันนี้เป็น วัวนมตัวผู้นะครับวัวนมตัวผู้เขาจะเลี้ยงไว้ ไว้เป็นค่าฟางค่าอาหารได้ครับ ถ้าเป็น วัวนมตัวเมียก็จะ ผสมนะครับเพื่อจะรีดรีดนมแบบนี้ครับ นี่อันนี้เข้าซองนะครับเข้าซองไปกินอาหาร กินอาหารเพื่อจะรอการรีดต่อไปครับ ก็จะมีทั้ง วัวเล็กแล้วก็วัวสาวครับ วัวสาวที่จะรอผสมนะครับอันนี้คือวัวที่ผสมแล้วก็จะ ได้ เวลารีดครับ เต้าก็ เต้าเล็กนะครับเนี่ย ตัวใหญ่มากแต่ว่าเต้านมยังเล็กอยู่ครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้มาตรฐานเลยใช่ไหมทำก็ได้เที่ยวนี้กำลังยังไม่ได้ต้องปรับปรุงเยอะอีกทำเลย
อันนี้เป็นหัวรีดนะครับ ได้มีโอกาสเข้ามาที่ฟาร์มครับ มาดู ที่ รีดนมครับ
โอ้ยตรงนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยเลยปกติมัน
อันนี้ครั้งแรกครับที่ผมได้เข้ามาในฟาร์มเข้ามาดูการรีดนมครับ อันนี้เป็นน้ำนมครับที่ รีดมาจากเต้านะครับอันนี้นมสดๆเลยครับ แต่ว่าต้องเอาไปผ่าน กระบวนการพาสเจอร์ไรซ์ก่อนนะครับ ที่จะสามารถที่เอามา ดื่มได้ครับ อันนี้ครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมได้เข้ามา ได้มาดู วิธีการ รีดนมครับ รีดนมวัวอันนี้จากเต้าเลยนะครับ สดๆเลยครับ ก็จะมีการประกอบ ทั้งมีหัวใจ มีถังรีด แล้วมี ถังลมที่เดินสายมาแบบนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านมาดูอันนี้ครับมาดูเต้านี้ครับโอ้โหใหญ่มากเลย เต้านมนี่ใหญ่มากเลยครับนี่ประกอบ ประกอบที่จะ เข้าเต้าแล้วนะครับตอนนี้ ถังอันนี้ก็น่าจะเป็นถังทำความสะอาดหัวนมก่อนที่จะรีดนะครับ พอมีความรู้นิดหน่อยครับ
พอรีพอรี ไม่ดี
นี่
ไม่ได้ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่
ใช่ครับเป็นอย่างที่ผม ผมคาดไว้ครับก็จะเป็นการทำความสะอาดเต้านมก่อนที่จะรีดครับ โอ้ นี่ครับวันนี้ผมได้ขออนุญาตพี่ถ่ายวิดีโอครับเพื่อเอาไปให้เพื่อนๆได้ดูครับว่า อาอาชีพพระราชทานครับ เขาต้องตื่นแต่เช้าครับ นี่ครับคือขั้นตอน การก่อนจะรีดนมครับ
ไม่ได้เตรียมพร้อม
คือทำความสะอาด
ปกติมันจะดีกว่านี้
หัวนมโอ้โหนี่เช็ค บีบออกแบบ พุ่งเลยครับ
จริงๆต้องนั่นตอนมันต้องมีถ้วยตรงถ้วยตรวจนั่นแหละแต่ตอนนี้ฉันอุปกรณ์ฉันมีอะไรฉันไม่ได้เตรียมมาเลยนี่
อืม ครับ
ต้องเร่งรีบไง
อันนี้คือการเข้าเต้านะครับ
ฟอกเครื่องไม่ได้ทำความสะอาดเลย
อืมเข้าเต้าครับ
รีบ
อันนี้สดๆเลยครับที่ผมได้มีโอกาสเข้ามาในฟาร์มครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้ทำไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้มันชั่วโมงเร่งรีบ
อืม ครับ
ปกติไม่ได้ทำความสะอาดให้เรียบร้อย
ดูน้ำนมที่ไหลเข้ามาครับโอ้โห พุ่ง เต้าใหญ่มากครับตัวนี้ อันนี้บรรยากาศในฟาร์มครับ เป็น ฟาร์มของพี่มนัสกองสุวรรณนะครับ อากาศดีมากครับ ทำให้วัวไม่เครียดครับทำให้วัวอารมณ์ดี มูลสัตว์ครับหรือขี้วัวครับก็สามารถที่จะนำไป ใส่สวนได้ครับเพราะว่าพี่แกมีสวนอยู่ด้านข้างนี้ครับมีเยอะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นมะขามหวานหรือจะเป็นสวนผลไม้ครับหรือจะเป็นละมุด มี อยู่ในสวนครับ แกก็เอาขี้วัวนี่ครับหรือมูลสัตว์นี่แหละเอาไปใส่เพื่อทดแทนปุ๋ยเคมีครับ หรือบางฟาร์มก็จะ กรอก คือตากให้แห้งแล้วก็กรอกขายครับขายเพื่อนำเงินมาซื้อ ฟางครับผมเพื่อให้เป็นอาหารหยาบของวัวต่อไปครับเออคือการหมุนเวียนทรัพยากรใน ฟาร์มครับคือการจัดการฟาร์มแต่ละฟาร์มก็จะแตกต่างกันไปอยู่ที่ คนจัดการครับ ว่าขี้วัวที่มันมีอยู่ในลานมีอยู่ในคอกนะครับจะจัดการยังไงจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างครับ ก็สามารถที่จะจัดการบริหารได้ครับ เงินที่ขายขี้ได้ก็นำมาซื้ออาหารหยาบเช่นฟางได้ครับ นี่ครับผมนี่เป็นร้านตากตากขี้ครับเป็นร้านตากขี้วัว พอตากแห้งเสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะกรอกใส่ถุงนำไปจำหน่ายได้ครับถุงละยี่สิบห้าบาทถุงละสามสิบบาทถุงสามสิบห้าก็แล้วแต่ครับว่า ขี้วัวจะมี เศษอะไรปนหรือเปล่าครับหรือเป็นขี้วัวล้วนหรือจะเป็น ที่แบบว่าพื้นปูนที่เขาลาดไว้ดีไม่มีสิ่งเจือปนอย่างเช่นดินหรือเป็นเศษฟางปนครับก็จะได้ราคาที่ดีกว่าครับผม ผมลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ